มีโทนมืดไหมเอาโทนมืดอ่ะ อันนี้มันสว่างเกิน ต่ำคือสุ มืดคือ
สูง
ข้างบนคือมืดเหรอ
สูง สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาโชว์เงินอีกแล้ว วันนี้พี่โมนะครับ ฝากเงินมาให้ค่าเทอมน้องหนึ่งกับชินจังนะครับ ค่าเทอมแล้วก็ค่าอุปกรณ์โรงเรียนเนาะ นี่ไง เงินทั้งหมดเลยพี่น้อง มาใกล้ๆ เงินนะครับ สามหมื่นสามพันบาท เท่าไหร่น้ำหนึ่ง
สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบใช่ไหม
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเป็นค่าเทอมอุปกรณ์ให้น้ำหนึ่งนะครับ ป้าโมจากอิตาลีนะครับ ขอบคุณป้าโมเนาะ วันนี้รู้สึกยังไงลูก
ขอบคุณปะโมเจ้าที่ให้เงินมาซื้ออุปกรณ์การเรียนนะเจ้า
ก็ขอบคุณพี่โมด้วย น้ำหนึ่งก็ดีใจมากนะครับ ที่มอบเงินมาให้สามหมื่นนะครับ เงินจำนวนนี้นะครับ สามหมื่นสามพันนะครับ สามพันบาทนะครับ จากพี่โมจากอิตาลีนะครับ ขอบคุณพี่โมอีกครั้งหนึ่งมาให้ค่าเทอมลูกๆเนาะ ก็บอกว่ายังติดค่าเทอมเขายังหาค่าเทอมไม่ได้พี่โมก็เลยโอนมาให้นะครับ ตั้งแต่วันวันที่เท่าไหร่ลูก
สิบสอง
วันที่สิบสองวันนี้เท่าไหร่สิบสี่ใช่ไหม
สิบสอง
วันที่สิบสองมาตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับพอดีวันนี้ก็มีโอกาสทำคลิปนะครับพอดียุ่งๆด้วยนะครับ ก็ทั้งลูกเรียนทั้งออนไลน์ทั้งอะไรก็ไม่ได้ทำคลิปวันนี้ก็มาทำคลิปนะครับ วันนี้ก็สิบสี่แล้วเดี๋ยวจะโพสต์เข้าไป ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณพี่กิ๊กเนาะที่พี่กิ๊กด้วยขอบคุณ
เจ้า
ก็ขอบคุณพี่กิ๊กด้วยที่อ่าอ่าที่ช่วยกันเนาะให้พี่สุทัยได้มีวันนี้ก็เป็นพี่กิ๊กได้ประสานกับพี่โมนะครับจากแก๊งซี่ซี่ของพวกเราก็อยู่กับพวกเราตลอดมานะครับ เงินจำนวนนี้ก็จะไปเสียค่าเทอมแล้วก็น้องน้ำหนึ่งก็บอกว่าอยากได้เครื่องปรินเตอร์นะครับ ก็จะไปซื้อเครื่องปริ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เจ้า
ดีใจเจ้าวันนี้น้องหนึ่งก็ดีใจครับพูดไม่ออกขอบคุณพี่โมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ พี่โมนะโอนมันโอนเงินมาให้อีกแล้วนะครับ สามหมื่นสามพัน นะครับ เป็นค่าโรงแรมด้วยนะครับวันนั้นที่อพยพไฟไหม้ซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดเนาะพี่โมบอกให้ไปนอนโรงแรมโรงแรมก็พาลูกๆไปเปิดคนละห้องเพราะเป็นห้องหนึ่งมันจะมีสองเตียงก็เลยเปิดสองเตียงพี่โมพี่โมโอนมาให้ สามพัน ค่าโรงแรมนะครับ วันนี้โอนมาอีกนะครับ สามหมื่น กับ สามพัน บาทนะครับ ขอบคุณพี่โมณโอกาสนี้ด้วยนะขอให้พี่โมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนาทุกประการขอพี่โมรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่โมขอบคุณมากครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับฝากไปด้วยคลิปสุทัยชาแนลนะครับขอบคุณพี่โมจากอิตาลีแก๊งซี่ซี่ด้วยพี่กิ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ